หาสามว่าซั่นบ่ลูก
ฮะ
เพราะว่าอิหยังก็อัน
บ่ลูกหละ น้องน้องยังครับเนี่ย
อันเลขหมุนปิงปอง
น้องเกดจ้ะ
แปดเก้ากับอิหยังสามศูนย์เนาะ
น้องยังก่อน
เกดจ้ะ
น้องเกด
บอก
น้องเก
น้องเกดใจหายังก่อนน้องเกด
ดค่ะ
มาแต่ไสลูก
มาตั้งแต่อั่นนี่แหละค่ะ มาตั้งแต่อั่นสารคามพุ่นจ้ะ
ป๊าด
น้องเกดไปจับปิงปองมาบอก
ไปจับปิงปองมาได้แต่ไหนน้องเกด
ไปตัวใดน้องเกด
ห้าเจ็ดกับห้าสาม
โอ
หาเจ็ดกับหา
ห้าเจ็ดกับห้าสาม
้
สามโอ้
เฮ้ยมันตัวเก่าตัวนี้ห้าสามจะออกอีกกี่บ่
มี
ออกอีกบ่
เอาอีกบ่
มีการออกตัวเก่าพร้อมเด้ลูก
เอาอีกค่ะ
จะซื้อแม่ซื้อ
ออกอีกคือเก่า
ห้าเจ็ดเนี่ยเนี่ย
อืมเอาเยอะก็ได้
อ๋อห้าเจ็ด
อืม
อืมเพิ่นให้เอาหาเจ็ดกับหาสามพี่น้อง
บอกถึกดีๆเด้
ฮะ
บอกเลขถึกดีๆ
นี่ห้าสามเนี่ย
เนี่ยบอกเธอดีดีอะครับ
เอ้า
ดึงเอาแล้วลงตาได้ขาได้นี่
แสดงว่าเราเคยบอกถูกบ่จ้ะ
บอกถึกดีจะเอาอันลอตเตอรี่ให้จั่งซี้ถึกดีแท้เด้
แม่นบ่ เอาจะได้เนาะบัดนี้เพิ่นสิจกเลขเด้บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจังสิได้โทรศัพท์มา
เออ
ข้างแล้วมีกด อันนี้ก็ได้
พาเบิ่งน้องเกดเพิ่นจะหยิบตัวใดบอกเลขคือแม่นบ่ครับ บอกแม่นแม่นบ่
ถูกดุแม่เพิ่นว่า
นี่หา
ถึกดูเมื่อคืนก็ถูก
ซื้อเบิดเลยนี่นี่
เมื่อคืนก็คือ
เมื่อคืนนี้เพิ่นให้อั่นเจ็ดหนึ่งเมื่อ
นี่
ครับ
คืนนี่
เมื่อคืนนี้ก็ถูกโอ
เมื่อคืนก็ได้
คืนนี้ก็ถู
้
ก
คือสิคือหมานดีแท้น้อลูกอะ บอก FC แหน่ลูกงวดนี้ตัวใดน้อ
เออเมื่อคืนนี่ตามเลขธูปอาจารย์นี่เมื่อคืน
บ่
ตามเลขธูปอันเจ็ดสองสี่เห็นบ่
ครับ
จ้ะ
ออกตรงตรงเลยเมื่อคืนนี่เจ็ดสองสี่ VIP
ป๊าดก็มาโชคดีจ้ะครับ
แต่ว่าก็บ่ถูก
เลขธูปอาจารย์เจ็ดสองสี่
แม่ซื้อไอติมให้กิน
แม่นก็บ่ถูกหลายดอก
อื
แต่ว่าอั่นก็ถูกอะนะ
ม
มาออก VIP
ห้าบาทสิบบาทมาออก VIP เมื่อคืนนี่
โอ
ครับ
นำเล้ขธูปเพิ่นแต่เมื่อวานนี่เออ
ตรงตรงๆเลย
ครับ
ป๊าด
นำเลขธูปตั้งแต่มื้อเลขไทยพู้นเลขใหญ่พู้น
ครับ
มันก็รู้มันสิรอดเราไปได้บ่ดักมันไว้
เนี่ย
นี่ละคนสิหมาน
อืมดึงเอาเลยลูก
เลขไทยบ่หมานมาหมานเลขห้าน้อยนะ
อิหยังเดี๋ยวนี้เอาเลข
ห้าเจ็ด
จ๊ะเนาะ
ห้าเจ็ด
เนี่ยมันสิเอา
ลูกบอกให้เอาหาเจ็ดพี่น้องค่ะ
ห้าเจ็ด
เลขออกงวดนั้นมาอั่น
ลูกแต่ว่า ออกวันพุธ
หมานคู่งวดบ่จ้ะ
งวดนั้นมาอั่นมาสำนักนี่ล่ะ
ป้าดูแล้วสลาดสื่อ มันตามเด็กถูกเลยตรงๆเลย
อัน
ค่ะ
มาอั่นหมุนปิงปองนี่ได้เจ็ดสองเนาะมันออกสองเจ็ดสองแหม
ค่ะ โอ
โอ้ยข้อย้ว่า อันซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่ซื้อใต้ดินพวกเนี้ยคือบ่พอแหมฮอดมื้อมาแหมไปเบิ่งลอตเตอรี่เอ้าเลขอัน อันปิงปองตัวนี่ว่าซั่น
จ้ะ
สองเจ็ดสองมันโอ้ยเสียดายอีหลีนี่ฮอดรุ่นก็บ่บ่ฝัน
ค่ะ
ฝันคือจั่งฝันเห็นเลขตัวเก่าบ่เจ็ดสองว่าซั่นมาออกเลขตัวเก่าอีกแปดเจ็ดสองแหม
อืม อื มค่ะ
เจ้าของเห็นไว้โอ้ยเสียดายแท้เนาะ
เอาเจ้าคือฝันดีแท้
เอาไว้ถูกสี่งวดเรียงกันได้งวด
ถูกสี่งวดเรียงกัน
งวดอันมางวดงวดมาล่าสุดนั่นมาแล้วก็ไปแม่นบ่เพราะว่าข้อยสิมาฮอดสำนักเด้อข้อยถูกรางวัลใหญ่ว่าซั่น
ค่ะ อืม
มาฮอดก็ถูกรางวัลอั่นรางวัลที่ห้าใบหนึ่งแหมข้อยว่า
ป๊าด
อัน
เนี่ยคือห้าเจ็ด
นั่น อุ้ยถูกรางวัลที่ห้าอยู่แต่เล่นเล่นอันสามห้าสอง
อืม
มันได้ถูกกันรางวัลที่ห้างวดว่างหั้นนี่ก็เล่นห้าสี่สองมึงเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
คักแน่
คิดแต้มเดียว
เกือบเนาะ
คิดเต็มเดียว
เกือบถึกนะคะ
งวดว่างหั้นนี่บ่ได้มาได้เลขกัน
ห้าเจ็ด
ฮานอยยามมื้อแลงหกเก้าอั่นบ่เพิ่นให้เพิ่นว่ายามมื้อแลงมาตามอีกเด้อเพิ่นว่าข้อยก็มาตาม
ค่ะ
ครับ
เลขฮานอยอีก
ตามฮานอยอีก
สองน้อยมื้อนั้นเออได้น้อยละสิบบาทก็เอาแล้วมีแฮงพอได้รุ่นเลข
ครับ
จะได้ก็ยังหมานอยู่เนาะค่ะเนาะ
ห้าเจ็ดก็ได้
ประมาณ
แต่ว่าที่แน่ๆน่ะเคยถึก
สามมื้อ สามมื้อเด้หกเก้าแล้วก็มาเมื่อวานนี่สามมื้อเรียงกันถึงมื้อละสิบบาทก็มีแฮงแล้วเนาะ
ค่ะ โอ้ โอ้ยก็ดีใจแล้วเนาะ อันผู้บ่ถูกนี่เขาก็บ่ได้แล้วเนาะ
ก็เลยมามาบ้าน มาบ้านนี่มาบ้านอัน อันอยู่สัจขันธ์นี่ก็เลยแวะมาเว้านำเลาว่าหั้นถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งฮอดรางวัลที่ห้าสิมาสำนักว่าซั่นก็เลยถูกรางวัลที่ห้างวดก่อนน่ะบ่ทันได้มาก็เลยมาน่ะ
ค่ะ อืม เอาแสดงว่าเจ้าเว้าไว้เป็นความจริงตัวเนาะ
ครับ
เออขอเพิ่นว่า
เบิ่งแล้วก็ เว้าไว้เลยแม่นบ่
ขอเพิ่นว่าหั้นให้ถูกรางวัลใหญ่แหน่เด้อคันถูกรางวัลใหญ่มื้อ
ค่ะ
ปลาปลาน้ำมันสิเบิด
นี้อั่น
มาอย่าฟ้าวไปหลายลูกกำลังฟังอยู่
ก็สิมาว่าซั่น ก็เลยมา ก็เลยมาถูกรางวัลที่ห้าก็เลยมา
เอาแม่ก็
ถูกใบหนึ่ง
ค่ะ
ให้เงี้ยได้ขายนั่นนี่
ก็มา
แน่อีหลาซี้ตัวใดซี้ใหม่ดู นั่น
ที่เราดึงความตัว
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดพี่น้อง
คุณพี่มักกระไดน้องงวดเนี่ย
เอ่อ อัน จะมักตัวใดเอ่ยงวดนี้
อ๋อหั้นน่ะเฮ็ดเลขอยู่เด้อจ้ะว่าเลขออกวันพุธแม่นบ่
เอาหา
บ่
มาขอ
เจ็ด
เลข
ปูญา
แน่นอน
ออกวัน
อะไรได้ตัวใดครับ
คือ
เลขออกวันพุธก็นี่แหล้วห้านี่มีห้าแน่นอนเลขออกวันพุธ
ครับ หามาแน่นอน
มีหาแน่นอน
ห้าแน่นอน
นี่เดหาเจ็ด
ค่ะ แต่ว่าส่วนส่วนมากเลขอันที่โชคที่หมานนี่คือได้มาจากสไสแหน่ค่ะเอ่ย
แม่บ่ได้อั่นแม่บ่ได้หาอั่น
อาจจะ
ลางเที่ยก็เลขคำนวณเอาเอง ตรงกันกับเพิ่นจั่งซี้แต่ว่าเลขลาวเลขฮานอยส่วนมากสิตามเลขเพิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เลขเพิ่นสิถูกดู๋เลขลาวเลขฮานอยน่ะ
อื ม
โอ้
เข้าดี
ค่ะ
จักงวดติดเหรอครับ รัฐบาลไทยเฮานี่
บ่แม่นหัวแต่บ่ถูกงวดนี้บ่
ให้ไปกิน
บ่ถูกนอกนั้นก็ถูก
นับมาได้จักงวดอะครับ
ก็ถูกซุงวดแหม
โอ้ถึงทุก
โอ
สิเชื่อถูกซุงวด้
งวดเลย
ถูก
แหกงวด
ครับ
ซุงวด
บ่หลายดอก มีงวดก่อนนั่นถึง16เด่น16กับ19ได้
ครับ
ค่ะ
ลอตเตอรี่แปดใบ
ครับ
อ๋อบ่ถูกแต่งวดเมื่อกี้นี่
อันมางวดว่างหั้นนี่ก็ถูกรางวัลที่ห้า
ครับ
อ๋อถูกอยู่
งวด
กับถูก
แต่ถูกรางวัลที่ห้า
ที่ผ่านมาเนี่ย
แม่นงวดว่างหั้นนี่งวดก่อนนั่นถูกรางวัลที่ห้ามีแต่งวดนี้ล่ะบ่ถูกสุย
ค่ะ ค่ะ
สุยแล้วก็มาถูกหกเก้ายามมื้อแลงก็ถูกคือเก่าถูกเลขฮานอยห้กเก้ายามมื้อ
ค่ะ ค่ะ โอ
ป้าแม่ฝนตกแห้ง
แลงถูกซุมื้อ
เก็บต้องฟรีกว่าครับแต่เก็บ
แล้ว
ฮะ
ต้องฟรีกว่าครับ
อันเจ็ดสองสี่ซื้อเมื่อคืนนี้
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ถูกเลข VIP เมื่อคืนนี้กับ
มาขึ้นใหม่
ค่ะ
สามศูนย์ถูกเลขอันฮานอยปกติกับ VIP เมื่อคืนนี้ถูก
เอาให้ถามแหน่มักที่สุดงวดนี้ตัวใด
สามโตตรง งวดนี้บ่ทันได้เฮ็ดอยู่จ้ะ
บ่ทันได้มักบ่
แม่นแต่ว่าไป
คือว่าห้าบ่รึหยังห้า
ไปอั่นหมุนอันนั้นว่าหั้นนี่
ๆครับ
ได้ตัวใด
ได้แปดเก้ากับอัน อันอิหยังล่ะสามศูนย์
แปดเก้ากับสามศูนย์
แปด
เออสามศูนย์
โอ
ป้าป้าฝนตก้แห้งแล้วพ่อสิดา
มันสิมาอีกบ่เนาะ
แปดเก้ากับสามศูนย์
ก็บ่แน่แหล้วเนาะ
แล้วงวดอันเพิ่นจุดธูปศูนย์ศูนย์สามนั่นแต่ข้อยก็ฝันได้สามศูนย์เด้
อืมบ่
ข้อยว่ามันออกดูแล้วข้อยบ่ซื้อแหม
จ้ะมันก็มาคือเก่าเนาะ
บัดสิแม่นออกอีหลีเออมาตัวเก่าอีหลีโอ้ยซั่นดอก
เอาบัดนี้มันสิบ่มาอีกบ่
มาอีกก็สิเงิดโลดล่ะ
แต่ว่าเลขอีหล่า
ป้าแม่ฝนตก แล้ว
เอาดิพ่อมาละไปเอามันมัน
แน่
พ่อมาจอดตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่งเหรอ
เฮ็ดจะได้บาดนี่พี่น้อง
เลขเลขวันพุธกับสิ
เพื่อเขาให้
เจ้าคือวัน
เลขวันพุธกันนี่ละแปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปด
หกกับเก้ากับตัวเดียวกันหกแปดแปดหก
เจ้าก็บ่ซื้อหาเจ็ดนั่นโลกมันมา
ค่ะ เจ้าบ่เอาบ่เอ่ย
เดี๋ยวก็สิไปซื้ออันอันนั้นดอกเจ้าของก็ขายอยู่แหมเสียก็สิว่า
อืม บ่ เอาเฮ็ดจะได้บาดนี้เธออันอยากได้เบอร์โทรเจ้าได้บ่หลังไมค์ได้บ่เธอ FC ถามเนาะ
ได้ อ๋อได้ค่ะเพราะเพื่อนว่าอันคือ
บ่เอาเอาแน่จักหน่อย
เดี๋ยวตอนนี้
ในเพจน่ะ
โอ้ยฝนก็ตกดีดี
บ่เอาเบอร์ไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิด FC ให้ตามมันสิยากหั้นนะจักอยู่ไสไปตามให้แน่เพราะว่า
คือซุงวดเด้ว่าเพื่อนว่าข่อยเฮ็ดเลขนี่เด็กน้อยอันมาขายลอตเตอรี่งวดนั่นน่ะ
บ่
อันให้เลขเขาสองห้าสองหกสองเก้าแม่นบ่
ค่ะ
คือบ่ทุกคนคือเล่นสองหกหกสองแหม
ค่ะ โอ้เวลาสั่นสีเด้อขอซื้อนำแหน่เด้อเอื้อยเพราะว่าเธอโศกเธอหมานกะเธอ FC ให้ตามกะให้เป็นจังบุญแน่นะคะพี่น้องคะซื้อว่าจังไดก็เนาะค่ะ
เนี่ย ใครอยากได้ประกาศแบบนี้
น้ำผึ้งค่ะ
อ๋ อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้ำผึ้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ
จ้า
ร้าน
ก็ถูกทุกงวดนะคะสำหรับ
เขียนห้ามร้าน
จ้า
งวดนี้เราโชคดีนะคะ
ไก่อะ
มาเจอพี่เพิ่งออกมาจากตำหนักอาจารย์น็อตนะคะสำหรับงวดนี้ เน้นๆตัวไหนนะเอ้ยยัง
เอาเน้นแปดเก้าเก้าแปดเลยค่ะ
เขียนให้แน่ค่ะรบกวนเขียนใส่หน่อยนะ
แปดเก้าเก้าแปดกับอันเอียงก่อน
แบบนี้ก็ได้ เขียนเพียงก็ได้อืมเขียนไว้ก่อนเนาะแปดเก้าเก้าแปดแต่ว่ายังบ่ฟันธงแมันบ่
นี่
นั่นจ้า
ก็จะรอเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อ่าจะได้จะได้
เรื่องแรกคือคุยโดนเนาะเจ้ากันดิ
เบอร์โทรเพิ่นแล้ว
ยังเรียกก็มาคักคันว่ามาก
เรื่อง
แรกไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก็มาฮอดพี่ดอกแข่งเลข
เอาคันเว้าเรื่องเลขนี่มันยาวเด้เนาะ
สำนักอาจารย์นอนถึงข้าวเรา
ไปไปขึ้นรถ
มันต้องคุยกันยาวนะคะเพราะว่าเป็น
ขึ้นรถถ่าไป
โอ้โหไม่
ตัวชอบ
จ้า
ผม
นะคะ
มื้อนี้ขนาดมื้อนี้
ลูกสาวหลากะคักคือกันตัวนี่
มื้อนี้อั่นบ่แน่เด้มื้อนี้ไปซื้อเลขลาวเลย
อืมแม่นบ่
มื้อนี้วันวันพุธเนาะมื้อนี้วันพุธข่อยก็สิไปต่อลาวอีกมื้อแลงนี่
แมน แมน อ๋อ ต้องพิจารณาไว้
ว่าสิมาบ่ นี่ละ
ก็มีแปดเก้าเก้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะ
เลขตัวนี้ล่ะ เจ็ดเก้าวันนี้วัน
อ๋อ วันนี้วันพุธค่ะ
วันพุธใช่ ถ้าหวยออกวัน
วันที่สอง
ค่ะ
ถ้าหวยลาวออกอีหยังหวยไทยก็มักสิมานั่นล่ะ
อืม แมนแมนแมน
มา
เมื่อคืนนี่ข่อยคำนวณเลขสามศูนย์ข่อยยังได้เนาะสี่สามศูนย์เลขเท่าน้อยเมื่อคืนนี้
ค่ะ เอาแมนบ่
ใช่
รถน้ำมันเบิดเหรอ
วันนี้ไปนำเจ็ด
อ๋อ
เจ็ดสองสี่ข่อยไปซื้อเจ็ดสี่สองเจ็ดสองสี่ข่อยซื้อมาตั้งแต่น้อยปกติไปฮอดวีพีสามตัวตรงเมื่อคืนนี่ข่อยหาวสั่นพอถึงสิบบาทข่อยก็มีแห้งแล้ว
ค่ะ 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 โอ้ ดีใจนำเด้อ
บ้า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 
ไปค่ะ
ค่ะเอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปคนตัวเอาคำพมมาขึ้นรถแบบนี้
อาพี่น้องคะก็ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้ำผึ้งนะคะเพิ่นให้
เอาไปเรียนฟังเลยนะ
ยันมือเนี่ยละเด้อ
ตัวเลขแนวทางมานะคะท่านผู้ชม
จ้าซื้อชื่อเฟซบุ๊กค่ะนี่เลยค่ะ
อ่าฝากไว้
ไก่ย่างเขาสวนกวางน้ำผึ้งไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ
เอาบ่ โอ้ไก่ย่างเขาสวนกวางเด้อพี่น้องเข้าไปเฟซบุ๊กเพิ่นก็ได้นะคะท่านผู้ชมติดตามได้นะคะ
จ้า
อ่ะเลขเพิ่นให้ตัวนี้ละมาแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ยคนน้ำแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย
นะคะ อ้าวใครท่านไหนที่เข้ามานะคะ ก็เป็นแนวทางไว้แปดเก้าเก้าแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ฝนกระตกพี่น้องเลยยังมีคนมาอยู่นะคะ แสดงว่าเพิ่นโศกเพิ่นหมาเนาะเพิ่นจังมาเนาะค่ะเนาะนึกว่ามันสิเศร้าเด้เนาะพี่นะคะ
มัน
มันแห่งสิตกหนักกว่านี้
เออมันยังคำเขาคำเขาตกหนักอีก
อ่าค่ะท่านผู้ชมค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ
แห้งแห้งก็เข้าบัดนี้ว่าจะหยุด
ทางมาแทงหนัก
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม